สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะคลิปในคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อความรัก กับหัวข้อที่ว่า คนรักเก่าหรือว่าความสัมพันธ์เก่า เขาเล่าเรื่องของคุณให้คนใหม่หรือว่ามือที่สามฟังว่ายังไงนะคะเขานินทาคุณให้มือที่สามฟังว่ายังไงส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ ไม่กรีดไม่ปรีดนะทุกคนนะคะ ฟังเพื่อไปแก้นำทางเป็นแนวทางเนาะ ลัคนาราศีของคุณและเขาเรา 2-3 คนสั้น คนที่เกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ลิบาราศีตุลธาตุลม อคอเรียสราศีกุมธาตุลม วัฒนามีนกรกฎพิจิก มาราศีเมษราศีพิจิกวีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ซัเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 13 17 7 16 11 18 19 แล้วก็ 24 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุของความรักความสัมพันธ์ที่ เขานะไปเลือกมือที่สามนะคะ หรือว่าไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่ เพราะอะไร คนรักเก่าของคุณเนี่ย เขา ทิ้งคุณไปหรือว่าเขาไม่เลือกคุณเพราะอะไร ขอดูหน่อยนะ ถ้าเรื่องราวของคุณตรงกับหน้าไพ่กด subscribe ไลค์แชร์นะจ๊ะ เราจะได้ไม่ติดค้างกันในเรื่องของการดูดวงชะตาเนาะ คนรักเก่าของคุณนะคะ ไปเลือกมือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ใหม่เพราะ5ดาบ มีในเรื่องของการ ขัดแย้งกันนะคะ มีในเรื่องของ ความรู้สึกความคิดการเอาชนะกันในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของการเป็น เจ้าภาพนะคะ <laughs> นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คือตัวคุณตัวเขารักกันแหละ แล้วก็เป็นครอบครัวกันบางคนนั่นคือแต่งงานเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะรักกันมาก แต่ เมื่อมันถึงเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยมันต้องจบความสัมพันธ์ลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้อง ก็เป็นเหตุปัจจัยในการที่ตัวของเขาหรือว่าตัวของคุณไปต่อกันไม่ได้ คือจริงๆแล้วนะคะความรัก มันขึ้นอยู่กับคนสองคนถ้ารักกันซื่อสัตย์ต่อกัน มั่นคงต่อความรักที่มีต่อกันนะคะ คุณกับเขาก็คง เหมือนยังรักกันอยู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ แต่ด้วยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มั่นคงต่อจิตใจ ไม่มั่นคงต่อความรักที่มีต่อกัน จึงเป็นเหตุทำให้ ฝ่ายนั้นนะไปเลือกคนอื่น ไปเลือกความสัมพันธ์อื่นไปเลือกสิ่งที่สบายใจกว่า ไปเลือกคนที่คิดว่าใช่กว่าเหมาะสมกว่านะคะแล้วก็ สามารถที่จะแสดงออก ความเป็นตัวของตัวเองได้มากกว่านะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเรียกว่าเป็นคนจริงจัง เป็นคนที่มีกฎระเบียบนะมีความถูกต้องมีความชัดเจนนะคะมีความเด็ดขาด ทำให้เขาคนนั้นอึดอัดก็ได้นะคนเก่าของคุณน่ะ เขาก็เลยไปเลือกความสัมพันธ์ที่แบบ คนคนนั้นยอมให้กับเขา ยอมทุกรูปแบบนะคะยอมให้เขาเจ้าชู้ยอมให้เขาใช้ชีวิตแบบคือไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาชอบ ในรูปแบบของเขานะจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เหตุผลสำหรับการที่เขาปฏิเสธคุณนะคะมันก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ต้องการที่จะอยู่เพื่อ การมีคุณจริงๆนะคะเขาไม่ได้ต้องการที่จะเหมือนกับแสดงออกความรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณจริงๆแต่เขารักตัวเองนะคะ เนี่ยสี่เหรียญเนี่ยเป็นการรักตัวเองในรูปแบบฉบับที่ ถ้าคนที่เขาไปรักไปชอบตามใจเขาใจดีกับเขาเขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจเขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขาสามารถจะไปไหนไปทำอะไรก็ได้เขาก็จะเลือกคนนั้นฉะนั้น มันมาในรูปแบบของความเห็นแก่ตัวนะคะ เขาอาจจะไปเลือกคนที่แบบ มือที่สามมือที่สามที่มาทีหลังเนี่ย คือมือที่สามอาจจะตามใจเขา ในรูปแบบของการที่เขาสามารถจะเจ้าชู้โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์กับใครก็ได้ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยก็ได้ นะคะเขาเป็นคนที่สามารถที่สั่งการ นะมือที่สามได้มือที่สามยอมเขาหมดทุกอย่างนี่คือสาเหตุที่ เขาเลือกมือที่สามแล้วเขาไม่เลือกคุณนะเพราะว่าคุณตั้งดาบใส่เขาไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนรักเก่า นะคะของคุณ เขาเล่าเรื่องราว ของคุณให้กับมือที่สามฟังว่ายังไงนะคะเขานินทาคุณว่ายังไงมาดูกันอย่าเพิ่งโกรธนะคะ เขา เล่าเรื่องของคุณให้กับมือที่สามฟังว่ายังไง เขาเมามอยคุณว่ายังไง นะ สำหรับใครที่ ต้องการ move on แบบเด็ดขาดนะคะต้องมาฟังคลิปนี้เลย คลิปของคนรักเก่าเมาท์มอยคุณนะคะกับมือที่สาม คนรักเก่าของคุณเมาท์มอยคุณ เมาท์มอยเรื่องของคุณกับมือที่สามว่า2 เหรียญ ตอนแรกอ่ะ เขาบอกว่าเหมือนเขาอ่ะ อยากจะกลับไปหาคุณอยู่นะเขาบอกมือที่สามนะคะก่อนที่เขาจะมาอยู่กับมือที่สามเนี่ยตอนแรกไม่มั่นใจเลย ว่า มือที่สามจะเป็นคนดีขนาดนี้อยู่ด้วยแล้วสบายใจ นะคะอยู่ด้วยแล้วมีความสุข พอมาเหมือนกับว่าตัดใจมาอยู่กับมือที่สามแล้วนะคะ ทำให้เขารู้สึกเรียกว่า คือแม้มันจะไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจอะไรอะ แต่เขากลับมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มือที่สามดีกว่าคนเก่านะคะชื่นชมมือที่สามเนาะเฮ้ยดีกว่าคนเก่าของเขาเลยนะคะเขาบอกว่าคุณอะ ตอนแรกคิดว่าคุณ จะเป็นคนน่ารักเป็นคนดีนะคะก่อนที่จะมาเลือกมือที่สามก่อนที่จะแบบจบความสัมพันธ์อื่นๆมาเลือกมือที่สามเนี่ย เขายังมีความรู้สึกไม่มั่นใจในความรักที่มือที่สามมีให้กับเขา นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยมีให้กับเขาคือไม่มั่นใจเลยไม่ได้คิดจะอยู่ต่อ ไม่ได้คิดจะอยู่นานๆด้วยซ้ำนะเหมือนมาแวบเดียวแล้วจะกลับไปหาคุณเขาบอกแบบนี้นะคะก็ประมาณที่แบบว่าเล่นตัวหน่อยนะคะให้มือที่สามแบบเหรอ อะไรเงี้ย นะคะ แล้ว เขาบอกว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ได้เหมือนกับว่าอยากจะเลือก ใคร หรือว่าอยากจะยกใครเป็น number one เป็นเบอร์หนึ่งหรอกจริงๆแล้วไม่มีใครที่จะแบบ โดดเด่นเลยนะเขาเหมือนมีตัวเลือกเยอะเขาก็บอกมือที่สามเนาะประมาณที่แบบตัวเองก็สวยหล่อ perfect แหละ นะคะแล้วก็มีตัวเลือกเยอะยังไม่ได้มีตัวจริงในหัวใจเลยแต่ลองมาอยู่กับมือที่สามแล้วรู้สึกว่า มือที่สามเนี่ยโอ้โหทำให้เขา เหมือนกับหยุดอะนะคะเขาบอกเงี้ย คือใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะมารยาร้อยเล่มเกวียน นะคะคำพูดคำจาของเขาเนี่ยหวานล้อมมือที่สามเนี่ยเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีตัวเลือกเยอะนะคนรักเก่าของคุณบอกนะคะบอกกับมือที่สาม มีทั้งคุณแล้วก็ความสัมพันธ์อื่นด้วยแต่พอลองมาอยู่กับมือที่สามแล้ว กลับต้องตัดสินใจจบทุกความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้เลยก็คิดว่าตัวเองสวยหล่อไง ก็พูดแบบห่วงเนื้อห่วงตัวเล่นเนื้อเล่นตัวหน่อย และ คนรักเก่าของคุณก็บอกมือที่สามว่าโอ้ยกับคุณนะเหรอ กับครอบครัวเก่านะเหรอกับความสัมพันธ์เก่านะเหรอ ไปต่อกันไม่ได้แล้ว อยู่กันมาตั้งนานทนอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอดทนมาตั้งนานเนี่ยคิดว่าจะปรับปรุงแก้ไข คิดว่าจะเหมือนกับหมดเวรหมดกรรมคิดว่าตัวของคุณเนี่ยจะเหมือนกับว่า ทำตัวดีขึ้นมาหรือว่าเป็นคนน่ารักขึ้นมา แต่คิดผิด ยิ่งอยู่ไปอยู่ไปตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าโอ้โหยิ่งอาการหนักอ่ะ ยิ่งเรียกว่า เหมือนกับตั้งดาบใส่เขายิ่ง มีในเรื่องของกฎกติกามีในเรื่องของ คำพูดที่ไม่น่ารักกับเขาเขาบอกอย่างเงี้ยเขาว่าคุณนะคะยิ่งอยู่นานไปยิ่งไม่มีความสุขยิ่งอยู่นานไปเหมือนตกนรกยิ่งอยู่นานไปเหมือน เรียกว่าเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะรู้เลยว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เขาบอกว่าคุณนะเนี่ยคนรักเก่าของคุณนะคะ และเขาบอกกับมือที่สามว่า ดีใจมากๆดีใจที่สุดที่หลุดพ้น ออกจากวิบากกรรมนั้นได้แต่ก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ รู้สึกเสียใจอยู่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า นะคะในการที่เขาบอกว่าเนี่ย ที่เขามาเลือกมือที่สามเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาทำถูกหรือเปล่าเนาะไม่รู้มันจะเป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่านะแต่ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเดี๋ยวจะกลับไปดูคุณสักหน่อยจะกลับไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุณสักหน่อย ไปถามไถ่ถ้าแบบมีครอบครัวมีลูกมีภาระอะไรต่างๆคือจะต้องเหมือนกับว่ากลับไปช่วยเหลือด้วยนะคะเขาบอกมือที่สามว่าเขาเนี่ยจะต้องแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายของคุณด้วยนะคะถ้าแบบมีลูกด้วยกันก็ต้องไปจ่ายค่าเทอมลูกมีค่าบ้านค่ารถก็ต้องไปช่วยแชร์เพราะว่านะคะคุณมาด้วยความถูกต้องหรือว่าสงสารคุณอะไรเงี้ยนะคะก็ยังมีความแบบเป็นห่วงอยู่นะคะเขาก็บอกมือที่สามอย่างนี้เดี๋ยวขอแวะกลับมาดูคุณหน่อยนะ และ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก็ยังมีความรัก แล้วก็มีความห่วงใยต่อคุณอยู่ จริงๆแล้วไม่ได้คิดอยากจะเหมือนกับว่า ทิ้งคุณมาเลยสักทีเดียวนะคะเขาบอกมือที่สาม คือเหมือนกับว่าต้องการที่จะให้คุณปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะแล้วก็เพื่อเหมือนกับว่าถ้าแบบคุณไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเองก็อาจจะตัดสินใจ เลือกมือที่สามเป็นตัวจริงไปเลยอารมณ์นี้นะคะเหมือนกับว่าการที่ คนรักเก่าของคุณอะตัดสินใจ ทิ้งคุณมาอยู่กับมือที่สามก่อน แล้วก็เหมือนกับบอกมือที่สามว่าเธออย่าเพิ่งเปิดเผยสถานะเรานะ ให้เราคบกันไปก่อนเรื่อยๆแล้วเธอจะมีใครมาคบมาคุยมาสานสัมพันธ์เธอก็เปิดใจไปเลย นะ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าแบบเธอมั่นใจว่าฉันดีเธอก็เลือกฉันแต่ถ้าเธอมั่นใจว่าคนอื่นคนใหม่ที่เข้ามาดีกว่าฉันเธอก็เลือกคนนั้นไปเลยเนี่ยคนของคุณดูแบบเหมือนกับว่ายังไม่กล้าที่จะเหมือนกับว่าผูกมัดมือที่สามไว้ให้เป็นตัวจริงเพราะคนของคุณก็ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขาจะอยู่กับมือที่สามนะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยได้นานแค่ไหน และคนของคุณ ก็บอกว่า คุณน่ะ เหมือนกับ เป็นคนที่โฟกัส แต่ตัวเองรักแต่ตัวเอง ถ้าบอกว่าคุณรักเขาเนี่ยเขาไม่เชื่อเลยนะคะ <coughs> เขาไม่เชื่อเลย แต่เป็นเพราะว่า ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานเนี่ยเหมือนกับทำให้เชื่อมั่นว่าเป็นคู่รักกันเนื้อคู่กันทิ้งกันไปไม่รอด คือเคยมีปัญหากันทะเลาะกันหลายครั้งแล้วนะ แล้วคนของคุณเนี่ยก็เหมือนกับไปอยู่กับคนอื่นอะไปเลือกความสัมพันธ์อื่นหรือว่ามีลักษณะของความเจ้าชู้แหละนะคะเขาก็บอกมือที่สามว่าเขากับคุณเนี่ยทะเลาะกันมาบ่อยแล้ว มีปัญหากันบ่อยเพราะว่า ความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยแหละ พอจบกันไปแต่ก็กลับมาใหม่ นะคะประมาณที่แบบว่าคุณให้อภัยเขาคุณให้โอกาสเขาตลอดเลย นะคะก็เลยเหมือนว่าไปไหนกันไม่รอดเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่ามีความไม่มั่นใจ ว่าเขากับมือที่สามนะคะจะเป็นคู่รักกันจริงหรือเปล่านะนี่คือคำพูดที่เขาบอกกับมือที่สามนะว่า แม้เขาจะมาอยู่กับมือที่สามนะ แต่รู้สึกว่า มันยังไม่มั่นใจพอที่จะทำให้เขาจบความสัมพันธ์จากคุณโดยเด็ดขาดนะคะ และเขาบอกกับมือที่สามว่า เขาเริ่มที่จะ ทำใจได้แล้วแหละ กับการมาเริ่มต้นใหม่กับความรักใหม่กับมือที่สาม และเขาจะพยายามที่จะ แสดงออกถึงความรู้สึก ที่จริงใจต่อมือที่สามนะคะเขาบอกแบบเนี้ยเพื่อที่จะทำให้มือที่สามเนี่ย ไม่เครียดไม่คิดมากไม่คิดเยอะกับเขาแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกลับไปหาคุณนะคะประมาณที่แบบพูดแบบไม่ต้อง เหมือนกับว่าทำตัวเหมือน เรียกว่า มีในเรื่องของการบังคับ ข่มขู่หรือว่าต่อว่าอะไรเขานะคือแบบเราอยู่กันแบบสบายๆ เราอยู่กันแบบไม่ผูกมัด นะคะเขาบอกมือที่สามแบบนี้ ไม่ต้องอย่าเพิ่งเรียกร้องหาสถานะอะไร เราอยู่ด้วยกันแบบคือแบบ อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันนะคะเขาก็บอกมือที่สามแบบนี้ เราเพิ่งเริ่มต้นมาอยู่ด้วยกันเราเพิ่งเริ่มต้นรักกันเองนะอะไรอะไรมันยังไม่ลงตัวเลยยังไม่มั่นใจเลยฉะนั้น เขาก็เลยบอกมือที่สามว่าอย่าเพิ่งคิดมากคิดเยอะเนาะในความสัมพันธ์หรือว่าอย่าเพิ่งต้องการสถานะใดๆเลยกับเขานะคะอย่าเพิ่งเรียกร้องอะไรเลยเขาบอกมือที่สามแบบนี้ และ เขาก็ บอกกับมือที่สามว่าเขาอะ ไม่ได้ กลับไปติดต่อพูดคุยกับคุณนานมากและคุยกันครั้งไหนก็คือแบบทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันตลอดเลย แล้วก็ไม่อยากจะเจอหน้าด้วยนะคะ ครอบครัวสังคมเพื่อนเนี่ย ครอบครัวของคุณสังคมของคุณญาติพี่น้องของคุณพ่อแม่ของคุณ ต่อว่าต่อขานเขาทำให้เขาเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่อยากจะกลับไปคุยอ่ะ คือแบบกลับมาคุยกันทีไรก็เหมือน เจอหน้าคนอื่นๆแล้วรู้สึกไม่อยากจะเข้าบ้านนะแต่ตัวของคุณไม่เป็นไรหรอก ตัวของคุณเหมือนเปิดใจรับเขาเสมอนะคะเขาบอกแบบเนี้ย มันติดอยู่ที่ สังคมบุคคลรอบข้างนั่นแหละพ่อแม่ของคุณนั่นแหละนะคะก็ประมาณที่แบบว่าเขาบอกกับมือที่สามว่าคุณน่ะยังเปิดใจยังเปิดแขน อ้ารับต้อนรับเขาอยู่แต่คนอื่นๆเนี่ยคือไม่ต้อนรับเขาแหละ นะคะประมาณเนี้ยความรักมันขึ้นอยู่กับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างด้วยนะคะนี่คือเขาเล่าให้มือที่สามฟังเนาะประมาณที่ว่าคุณยังรักเขาอยู่คุณยังรอเขาอยู่แต่เขากลับไปไม่ได้หรอกเพราะว่าครอบครัวของคุณ บุคคลรอบข้างของคุณเนี่ยคือแบบกระหน่ำซ้ำเติมเขาดุด่าว่ากล่าวเขา ทำให้ไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นครอบครัวกันได้นั่นเองนะคะก็พูดประมาณที่แบบให้มือที่สามหึงเขาแหละว่าคุณยังรักเขาอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วมือที่สามเชื่อไหม <laughs> มือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยนะเชื่อที่เขาพูดไหม ขอดูความรู้สึกความคิด ของมือที่สามหน่อยนะคะ มือที่สามเชื่อเขาไหม5 ใบ มือที่สามยังไม่เชื่อนะคะมือที่สามขอดูก่อน รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดกับการกระทำที่เขาแสดงออกเนี่ย มันดูย้อนแย้งบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทำให้มือที่สามเนี่ยเหมือน ขอดูพฤติกรรมของเขาขอดู บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างของคุณนะญาติพี่น้องของคุณว่าพูดยังไงมันใช่เหรอ ถึงขนาดเป็นครอบครัวกันขนาดนี้แล้ว ทำไมถึงไม่อยากจะให้เขากับคุณกลับไปเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเขายังไม่เชื่อนะ มือที่สามยังไม่เชื่อคนของคุณแล้วก็ยังรู้สึกแบบ กลัวว่า คนของคุณจะกลับมาหาคุณอยู่นะคะเพราะว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละนะจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่ดึงเขากลับมาหาคุณนะคะมือที่สามกลัวนะ กลัวว่าเขาอ่ะยังไม่ตัดขาดจากคุณนะคะไม่เชื่อคำพูดของเขาหรอกเขาอาจจะโกหกพูดเพื่อให้มือที่สามสบายใจหรือว่ามีความสุขณตอนนี้เวลานี้นะคะมือที่สามมันฉลาดนะ ไม่ไว้ใจเขานะคะ ก็นี่แหละ นะคะสิ่งที่เขาพูดกับมือที่สามเนาะกันล่อนนะคะอยู่กับคุณเป็นยังไงอยู่กับมือที่สามเป็นยังไงนะคะก็เลือกเอาก็เลือกดูว่า คนที่คุณรักมากๆหรือว่าคนที่คุณเหมือนกับตัดใจหรือว่าทำใจไม่ได้ นะสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ